สวัสดีครับ พบกับช่อง Developer.Studio นะครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้ง Browser นะครับ ก็คือ MicrosoftEdge ครับ เราก็เข้า ยู อาร์ แอล ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไปดาวน์โหลด ตัว Browser นะครับ จากเว็บไซต์ Microsoft ได้ ตัวนี้เขาจะเหมือนล็อกระบบไว้อัตโนมัตินะครับ ของผมใช้ Windows แปดจุดหนึ่ง แต่คราวนี้เราจะมาดูนะครับว่า เจ้า MicrosoftEdge รองรับตัว โอ เอส อะไรบ้าง ก็จะมี Windows สิบ นะครับ Windows แปด Windows เจ็ด Mac โอ เอส iOS แล้วก็ Android นะครับ ตอนนี้ที่เขารองรับ อย่ารอช้าครับ โหลดเลย ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สำหรับ MicrosoftEdge เพราะว่ามีการเปลี่ยน โครงสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้ Engine นะครับ โปรเจกต์ Chromium นะครับ ซึ่งเป็น Open Source นะครับ ตัวนี้ ผมก็ลองใช้ดูแล้ว ความไวนี้ก็ ไวใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ นะครับ ก็เขาก็จะมี จะถามนะครับว่าให้ Import ข้อมูล หรือเปล่า ตัวนี้ เราก็จะสามารถ Import ข้อมูลนะครับ จาก Account ของเรา ผ่าน MicrosoftEdge ตัวนี้ได้นะครับ แต่ผมจะผ่านไปก่อน ตัวนี้ เขาก็จะมีให้ปรับนะครับ ปรับหน้าตา จากตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ผ่านไปก่อน นะครับ นี่ เรามาดูหน้าตากันนะครับ เริ่มจาก เพจ Layout นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ รู้สึกว่าจะเป็น สี่ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ ตัวนี้เป็นโฟกัส ก็จะเป็นหน้าขาวๆอย่างนี้นะครับ ผมลองกดดู เป็น Search Engine ของ Microsoft นะครับ ตัวนี้ Bing เปลี่ยนเป็น Inspirational นะครับ ก็หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับ เป็นรูปแบบ อีกแบบหนึ่ง อันนี้ดูสวยสบายตาดี แล้วก็ โลโก้ก็ค่อนข้างที่จะ สวยดีครับ ตัวนี้ เหมือนคดหอยเลย <laughs> ก็เป็นข่าวสารนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลือก unit ตรงนี้ได้ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น information ตัวนี้หน้าก็จะแคบลงไปแล้วนะครับ ก็จะเน้น ข่าวสาร โอเค ตัวนี้ต่อไปก็เปลี่ยนเป็น Custom ตัวนี้เราก็จะสามารถที่จะกำหนดเองนะครับ ตัวนี้ งั้นผมออกไปก่อน โอเค ต่อไปนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัว setting นี้นะครับ เป็นการตั้งค่าต่างๆ ตัวนี้ ของ MicrosoftEdge ก็จะเป็นตัว Login นะครับ ตัวนี้เอาไว้ซิงกับข้อมูลนะครับ ก็ใช้อีเมลของ Microsoft นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ Password ไม่มีอะไรตรงนี้ ผมจะมาเน้นตัวที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะ import ข้อมูลได้นะครับ จาก Browser ตัวอื่นนะครับ ที่เรามี Account อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Google Chrome หรือว่า Firefox นะครับ หรือว่าของ Microsoft ที่เรามีอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ไอ อี ผมยังมีอยู่เลย ไอ อี สิบเอ็ด ตัวนี้ก็สามารถที่จะ Import เข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ ป้องกันการติดตาม นะครับก็จะมี สาม ระดับนะครับ นี้ก็มี Basic นะครับ มี Balance แล้วก็มี Strict นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการ ปรับระดับสูงสุด นะครับ การป้องกัน ผมก็จะข้ามข้ามไปก่อนนะครับ เอาที่หลักๆ ผมจะมาดูที่ตัวนี้นะครับ Address Bar ตัวนี้เอาไว้เปลี่ยน Search Engine นะครับ ก็จะมีนะครับของ Bing ของ Yahoo ของ Google นะครับ แล้วก็ Ask ตัวนี้ก็สามารถที่จะ เปลี่ยน ได้นะครับ จะลองเปลี่ยนดู มันมีอยู่แล้ว โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็นของ Google นะครับ ต่อไป Esperance นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็จะมีเปลี่ยนเป็นสองโหมดนะครับ โหมดกลางวันแล้วก็โหมดกลางคืนนะครับตัวนี้ แล้วก็ปรับ พวก บาร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ว่าจะให้มี ขนาดไหน นี้ ครับแล้วก็มีฟอนต์นะครับขนาด หรือว่าเราจะเปลี่ยน ฟอนต์ตามตัวหนังสือที่เราชอบก็ได้ ต่อไป ผมจะเอาตัวที่ ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นภาษา คราวนี้คือถ้าใคร ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง นะครับ ก็ เราก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกันเถอะ นะครับ แอดภาษาไทยแล้วก็ ทำการติ๊กตัวนี้นะครับ พี่มีไอคอนสามจุดแล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็ restart Browser นะครับ ก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แล้วคราวนี้ก็จะอ่านเป็นภาษาไทยทั้งหมด นะครับ นี่ นี่ครับตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ นะครับ เป็นโครงการ Open Source นะครับนี่ของ Chromium นะ นี่ ยกเครื่องมาแล้ว เร็วขึ้นทันใจครับ ต่อไปนะครับก็เป็น อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของ MicrosoftEdge นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ แคสไปยังสื่ออุปกรณ์ ตัวนี้ ก็คือเหมือนแบบ เรา เล่นคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับสมาร์ททีวีนะครับตัวนี้ ผมยังไม่เคยลองตัวนี้ผมจะลองดูนะครับ ไม่พบอุปกรณ์นะครับ อันนี้สิ่งที่ผม จะลอง test ดูตอนนี้ผมเปิด เปิดทีวีละ อ่าโอเค ผมจะลองใช้ Google Chrome นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ Connect ได้นะครับ ผมลองอีกวิธีหนึ่ง ล็อกอินแบบ ไม่มีตัวตน อ่าก็ยังได้อยู่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ Browser หรือว่า เป็นที่อุปกรณ์นะครับที่ ยังไม่ ยังไม่เสถียรนะครับ ผมจะลองเข้า YouTube ดูอีกทีหนึ่ง ลองดูนะครับ ว่าจะสามารถ connect ได้ไหมลุ้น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 อ้าวไม่ได้ครับ อตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ connect ได้นะครับ ตัวนี้คำสั่งนี้ แคสสื่อไปยังอุปกรณ์ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับในเวอร์ชันนี้ ก็เดี๋ยวก็ Microsoft เขาก็คงจะพัฒนาต่อไปนะครับ นี่ผมก็ลองมา test ดูครับ อันนี้ผมสนใจเพราะว่าผมใช้บ่อย เวลา ลอง เวลาผมเล่น Google Chrome นะครับ ก็จะเปิด ผ่าน Smart ที วี ไปด้วย โอเคครับ เดี๋ยว ลองมาดูส่วนต่อไปนะครับ ที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาษานิดนึงก่อน ต่อไปนะครับก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ที่ผมสนใจนะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันการอ่านออกเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เราก็จะสามารถที่จะอ่านออกเสียงได้นะครับ
Unlikely pair of Pelosi and Duffy join forces as Washington's crisis negotiator.
มันก็จะมี option นะครับ ก็ปรับ ความเร็วได้ นี่ผมจะลองปรับให้ช้าดู
Early Oct.
S Y
อ่าโอเคครับ นี่ทดสอบลอง แล้วก็ผมจะลองเปลี่ยนภาษาดูนะครับ อ่าลองเป็น Japan โอเค ลองเปลี่ยนดูก่อน เมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษ
Friday evening we just about an economic relief package to help.
ก็เขาอาจจะแปลเป็นจากภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็มีหลายภาษานะครับ อันนี้ลองเอา English แบบ
Help reassure an economy rattled by the novel coronavirus, when President Trump undermined the legislation.
นะก็มีหลายภาษานะครับ
Legislation that she likes to do, he said later.
อ่านี่ก็ภาษารัสเซีย อันนี้ผมก็จะปรับเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือฟังก์ชันในการอ่านออกเสียงนะครับ ตัวนี้ แต่ที่ผมสังเกตดูนะครับอตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ อิตาลีก็มีนะครับอังกฤษออสเตรเลียเยอรมันนะครับ ฝรั่งเศส มีหลายภาษานะ ภาษาจีนก็มีนะครับ จีนไต้หวัน จีนฮ่องกง ตัวนี้ก็แต่เวอร์ชันนี้ยังไม่มีภาษาไทย โอเคครับ นี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นอีก option หนึ่งนะครับที่ผมเอาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการปรับเฉดสีนะครับ นี่พอปรับแล้วก็จะรู้สึกสบายตา อันนี้ก็จะเป็นการปรับฟอนต์นะครับ เราก็จะสามารถปรับ mood tone ได้นะครับ อยากได้โทนไหน นี้ต่อไปก็จะเป็นแกมมานะครับ ผมจะลองเปิดดูนะครับนี่เขาก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นอะไรบ้างอืมนี่ก็คือสีม่วงก็จะเป็น noun นะครับ นี่ก็เป็น verb สีเขียวก็เป็น adjective ตรงนี้ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะฝึกภาษาได้นะครับ ตรงนี้นี่ผมลอง option ดูก็มีความน่าสนใจดีนะครับ เป็น Browser ที่มีเครื่องมือหลากหลาย ต่อไปนะครับเป็นส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมจะนำเสนอ ก็คือ extension นะครับ ตัวนี้ มันก็จะเหมือน จะบอกว่ายังไงดี ก็เหมือน ปลั๊กอินนะครับ อของ Browser หรือว่าเหมือนเป็นโปรแกรมเสริมของ Browser นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง เอามาสัก สักตัวหนึ่ง ลองดู ตัวไหนดี อ่าเราลองตัวนี้มานะครับ ก่อนหน้านั้นก็ หน้าตาก็อย่างที่เห็นนะครับ ต่อไปพอผม ใช้ปลั๊กอินนะครับพอมันก็จะเปลี่ยนละ ทีนี้ก็เปลี่ยนหน้าตานะครับ ถ้าเบื่อเบื่อ ผมก็จะลองดูว่า มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นประวัตินะครับ อ๋อ นี่ก็เป็นเวลานะครับ ก็ มีเปลี่ยน ตัว Search Engine นะครับ หลายแบบ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ Background ก็มีลักษณะ สามารถปรับได้นะครับ มามีลูกเล่นตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ หน้าตา เวลาเข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็ดู สวยดีนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็ ดาวน์โหลดรูปนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดรูปได้ อีกด้วยอ่า นะครับ ตอนนี้ผมก็ เอามาลองให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็ กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะหาอะไรมาเล่นอีก วันนี้ก็ อาจจะทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ